สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับไม่ควรพลาดครับสำหรับคอศิลปะภาพวาดนะครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวที่ผมจะเล่านี้เป็นการสืบทอดเจตนารมณ์จากรุ่นพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นลูกครับผมใช้ชื่อตอนตอนนี้ว่าครับสิ่งที่พ่อสร้างสะท้อนสิ่งที่ลูกเป็นครับเรื่องราวน่ารักน่ารักระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกกับงานศิลปะครับวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณน้ำศรีศิลป์ เอมเจริญครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหถ้าพูดถึงชื่ออาจยังไม่คุ้นแต่ท่านนามสกุลเนี่ยนะ
ค่ะ
หลายท่านจะนึกออกครับอาจารย์ประเทืองเอมเจริญเป็นศิลปินอาวุโสนี่คือคุณพ่อนะครับผู้บุกเบิกงานด้านศิลปะต่อสู้และพัฒนาตนเองจนเป็นที่ประจักษ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยวันนี้ครับเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าคุณพ่อปัจจุบันนี้อายุแปดสิบกว่าแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
เฝ้ามองดูลูกในทั้งหมดสิบสองคน
ค่ะ
คนนี้แหละเป็นคนที่สืบสานเจตนาคุณพ่ออยู่
ค่ะ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> อ้าวก่อนอื่นเลยต้องให้เล่าชีวิตในวัยเด็กนิดนึงว่าตอนวัยเด็กเนี่ยนะครับคลุกคลีกับงานศิลปะอยู่กับคุณพ่อไหมแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เรายึดมั่นแล้วว่าเราจะเดินตามรอยนี้ครับ
ค่ะ ของน้ำเองเนี่ย น้ำโชคดีที่น้ำเป็นลูกคนที่ สิบสองคือคนสุดท้องของครอบครัว
ครับ อืม
แล้วก็ น้ำก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดทั้งพ่อและก็แม่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่พ่อเขาจะไปไปไหนเนี่ย เขาก็จะพาเราไปด้วย แล้วก็
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าลูกคนสุดท้องเนี่ยก็จะมีนิสัยขี้อ้อน
ครับอืม
ก็จะอ้อนพ่อเงี้ยค่ะ
ครับ
เวลาพ่อเขาจะออกไปตามต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
เราก็จะแบบอยากไปกับเขา เพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดความ คือพ่อเนี่ยเหมือนกับสอนแบบไม่ได้สอนมาตลอด ตั้งแต่ตั้งแต่น้ำยังเด็กๆ
อืม
คือพอช่วงเย็นๆเนี้ย พ่อก็จะพาพี่ๆรวมทั้งน้ำด้วย บอกไปดูท้องฟ้ากัน คือ
พาไปดูท้องฟ้าแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปวาดรูปหรืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่จะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับพวกวาดรูปมาบอกว่าไปวาด้รูปท้องฟ้าหรือไปวาดรูปวิวเงี้ย
โอ ไม่พูดตรงๆอืมอืม
ไม่มีใช่ค่ะ แต่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูท้องฟ้ากันตอนเย็นเนี่ยฟ้าสวยมากเลย
อืม
ก็จะเดินขบวนกันออกไป แล้วก็จะไปดูท้องฟ้าทุกๆเย็นค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อย่างน้ำเองเนี่ย พอน้ำเกิดมาจำความได้ น้ำก็เห็นว่าพ่อกับแม่ทั้งคู่เป็นศิลปินวาดรูปใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราก็คุ้นเคย เราก็รู้สึกว่าอยากวาดรูปบ้างอะตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืมอืม
พ่อก็จะมีกระดานสเก็ตอันเล็กๆคือแบบเท่ากับไซส์เด็กๆเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีกระดาษอีกปึกนึง
อืม
แล้วก็ปากกาสีดำเนี่ยให้
ฉันให้เธอแหละละเลงเต็มที่
ใช่เอาเต็มที่ ไม่บังคับจะเขียนอะไรลูกเอาเลยเต็มที่ของลูกค่ะ
<laughs> เออ โอ้ตอนจับปากกามีความสุขไหมฮะ
โหมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
แล้วตอนจำได้ไหมตอนนั้นวาดรูปอะไรชอบวาดรูปอะไร
รูปต้นหญ้า
วาดรูปต้นหญ้า
ใช่ค่ะก็เขียนมันก็จะเขียนเป็นเส้นที่มันพลิ้วๆพลิ้วๆไปลักษณะ
อ๋อคือมันง่ายสุดแหละในการตวัดมือนะเอาครับ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นน้ำจะประมาณสักอายุสี่ขวบเอง
สี่ขวบเริ่มเริ่มละเริ่มมีทักษะที่วาดรูปต้นหญ้า
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่าต้นหญ้าครั้งนู้นเนี่ยคงเป็นต้นหญ้าที่สวยที่สุดในสายตาคุณพ่อ
น่าจะใช่เพราะว่า
อืม
ถ้าถ้าน้ำเป็นย้อนไปว่าน้ำเป็นพ่อเองเนี่ยแล้วลูกเนี่ยเดินทางในเส้นที่ที่เขาเดิน
อืม
ก็น่าจะภูมิใจค่ะ
อืมครับทีมงานเดี๋ยวผมขอรูปของอาจารย์ประเทืองให้ผมดูนิดหนึ่งนะครับว่ามาดูว่าแววตาสีหน้าเนี่ยผมว่าแววตาคล้ายกันเลยนะครับกับลูกสาวคนที่สิบสองของครอบครัวเอาละสี่ขวบเริ่มจับปากกาวาดตวัดตอนนั้นเนี่ยเราตัดสินใจหรือยังครับว่าใช่ละนี่คือสิ่งที่เราอยู่แล้วมีความสุขที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็พอโตขึ้นมาน้ำก็รู้สึกว่าน้ำชอบเขียนรูป
นี่ครับอ่าอ่านี่นี่รูปคุณพ่อนะฮะดูแววตากับคุณน้ำนะคุณพ่อเนี่ยแววตาเดียวกันเลยคุณพ่อมองแบบภาคภูมิใจ
ค่ะ
ถ้าคุณน้ำมองดูคุณพ่อตัวนี้
ค่ะ
ยิ้ม
ใช่
ว่านี่เนี่ย
ค่ะ
มีทายาทสืบต่อแล้ว <laughs> อ่ะตอนนั้นชอบแล้วผมเชื่อว่าชอบแล้วอืมอืมอยู่กับมันได้ในเวลานานๆอื
ใช่ค่ะชอบชอบมาก โอ้โหได้ทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็พ่อเนี่ยจะชอบออกไปวาดรูปอย่างอ่าพุทธมณฑล
ม อืม
ก็จะเป็นที่ที่ไปประจำพ่อก็จะมีกระดานสเก็ตเราก็จะเตรียมไปแล้วก็จะไปนั่งเขียนต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย
อืม อืม ไม่เบื่อเลย
ได้ทั้งวันเลยค่ะ
ได้ทั้งวันหรือไม่เบื่อเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหครับปัจจุบันนะครับคุณน้ำเนี่ยยังเป็นผู้ดูแลหอศิลป์ เอมเจริญตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ อยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อืมนะครับคุณผู้ชมครับท่านใดนะฮะที่มีโอกาสไปนะครับนี่ครับสถานที่เขาเนี่ยมองดูให้ดีนะครับไม่ใช่ปลายผู้กันผมทักคุณน้ำเมื่อกี้เนี่ยสวยจังเลยปลายผู้กันคุณน้ำบอกไม่ใช่ค่ะคุณวีรชนไอ้นี่คือเมล็ดข้าว รังสรรค์ท่านดูให้เป็นเมล็ดข้าวที่หลากสีผมเชื่อว่ามีความหมายคืออะไรครับ
ค่ะก็อ่าเมล็ดข้าวสีรุ้งเนี่ยเป็นแบบที่พ่อออกแบบเองแล้วก็ต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นว่า เมืองไทยเป็นเมืองเกษตรแล้วก็เราพ่อเองเนี่ยให้คุณค่ากับเมล็ดข้าวมากเพราะเหมือนกับว่าแค่ข้าวเมล็ดเล็กนิดเดียวเองอะแต่ว่าสามารถที่จะเลี้ยงคนทั้งชาติได้แล้วก็อ่าด้วยสีรุ้งก็คือสีมาจากธรรมชาติก็คือเป็นความงามของศิลปะมารวมกันืค่ะ
อืม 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 ครับ อ มอืมอืมนะครับนี่ภายนอกอาคารสีขาวสวยเด่นสง่า นะครับ
ค่ะ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เนื้อที่โดยรวมประมาณแปดไร่ค่ะ
แปดไร่นะฮะ
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยนะครับนะท่านก็จะเห็นลานแสดงผนังแสดงภาพเป็นผลงานของท่านอาจารย์ประเทืองนะครับตั้งแต่โอ้หลายปีก่อนนะครับนะจนถึงปัจจุบันมีผลงานของเราด้วยใช่ไหมครับอยู่ในนี้
อ่าจะอยู่อีกอาคารหนึ่งค่ะ
นี่อาคารหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ดูไม่เบื่อ อ้าว
ใช่ค่ะ
ผมถามแนวงานศิลปะของคุณพ่อนิดหนึ่ง
ค่ะ
อาจารย์ประเทืองคุณพ่อเน้นงานด้านสีน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แนวศิลปะเป็นเรื่องราวเล่าเกี่ยวกับอะไร
ค่ะก็ถ้าเผื่อว่าเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำจะจัดให้เห็นตั้งแต่เริ่มแรกๆคือประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยเก้า ที่ติดตั้งไว้
อืม
ค่ะเรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เป็นเกี่ยวกับชีวิต
อืม ชีวิตคนชนบท
ชีวิตของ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 ตัวเองของพ่อเอง
โอ้
ค่ะ
สะท้อนมาเป็นภาพวาดอืม
ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงยุคแรก แล้วก็พ่อเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับศาสนา
อืม
เกี่ยวกับธรรมะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะได้
ครับ
พ่อก็จะเขียนเป็นงานนามธรรม
อืม
แต่ว่าใช้สะท้อนความหมายเนี่ยในเรื่องของเชิงศาสนา
อืม อืม อื
ค่ะ และมีอยู่ช่วงหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ
ม นี่ นะอย่างภาพนี้นะฮะอ่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเรื่องศาสนาแน่
ใช่ค่ะ
สะท้อนให้คนที่เห็นภาพนี้เขาได้เรียนรู้อะไรจากภาพนี้ครับ
ค่ะ ภาพนี้เป็นงานที่เขียนช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเราเพิ่งจะผ่านเรื่องของเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมคะ
โอ้ครับอืม
ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เพราะฉะนั้นในช่วงระยะ
อืม
สาม ปีนี้พ่อก็จะทำงานที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ ชีวิตคนเกี่ยวกับ
อืม
ศาสนาเพื่อที่จะมาสะท้อนค่ะ
ครับ
เป็นช่วงนั้นเราเรียกว่าเป็นงานศิลปะเพื่อชีวิต
อืม โอ้
ค่ะ
ครับ นี่สะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมมีคำกล่าวของอาจารย์ประเทืองเอมเจริญ ท่านพูดไว้น่าคิดน่าสนใจกับสิ่งที่ท่านรักมากครับ บอกว่าหมายความว่างานนี้คือคุณค่าของชีวิตเรา คือสิ่งที่สังคมเขายอมรับเราที่ยังนับถือเรายังเคารพเราให้เกียรติเรา เพราะเรามีงานที่เมื่อเราทำเสร็จแล้วออกไปโชว์งานนะฮะ งานของเราก็จะพูดว่าเป็นเป็นความสุข การทำงานศิลปะเป็นทางออกให้เรานอกจากคนทำมีความสุขแล้ว ตัวความสุขที่อยู่ในงานนะครับ มันก็ให้ความสุขกับผู้คนในสังคมเป็นอีกต่อหนึ่ง คุณพ่อกำลังจะสื่อว่าคุณพ่อมีความสุข
ค่ะ
ถ่ายทอดลงที่ภาพ และภาพยังส่งต่อความสุขอีก
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่างานงานของพ่อเนี่ยถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะดูว่างานดูยาก เพราะว่างานนามธรรมเนี่ยบางทีมันจะอาจจะไม่เห็นรูปรูปเนื้อหาของของงานเลย
อืม
แต่ว่าจะมีเรื่องของสีมาเป็นสัญลักษณ์แทน
อืม อืม อืม
แล้วก็ถ้าผู้ชมได้เห็นงานแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าพอเห็นปุ๊บ หุยงานนี้มันดูทำให้ สงบ
อืม
เกิดความรู้สึกอย่างบางภาพเนี่ยดูแล้วเกิดความตื่นเต้น หรือว่าดูแล้วมีความสุขนี่แหละค่ะก็คือว่าศิลปินได้ส่งมอบ
อืม อ
ความสุขนั้นอะผ่านผลงานโดยโดยที่ศิลปินไม่ต้องบอกเล่าใด
ื ม อืม แค่คุณไปยืนอยู่หน้ารูป
ๆใช่ค่ะ
แล้วคุณก็ค่อยพินิจพิจารณาดีๆนะฮะ อ่า นี่อย่างเช่นภาพนี้เป็นภาพที่ใต้กิตติมศักดิ์หรือเปล่าฮะ
ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมครับ เอ่อ บุคคลที่นั่งยากข้างอยู่ข้างผม และก็อยู่ในวิดิทัศน์ที่ท่านเห็นนี้เป็นบุคคลคนเดียวกัน
<laughs> คนเดียวกันค่ะ
นะครับอาจจะนะครับ
ค่ะ
การเวลาผ่านไป
อ๋อแต่อันนี้แค่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
<laughs>
อากาศร้อนมันบวมหน่อยค่ะ
ครับนะ โอ้โห อันนี้นี่ลงทุนเป็นไกด์มาเองเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า อ่า คุณน้ำบอกว่าไม่ต้องอธิบายมาก คุณไปยืนแล้วคุณมีความสุข นั่นน่ะคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห วันหนึ่งจะเที่ยวหมดไหมครับ หอศิลป์เนี่ยฮะ
เอ่อ หลายๆท่านก็ใช้เวลาดื่มด่ำได้เป็นวันค่ะ แต่ก็อยู่ในวันก็จะเที่ยวครบค่ะ
อืม อ๋ออ่าอันนี้อันนี้นี่พาไปชมเลยนะฮะทุกมุมนะครับทุกอนูของห้องจัดแสดงทุกภาพมีจำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งค่ะค่ะ
อืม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 โอ้แล้วเป็นภาพใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้สีสีน้ำมันเนี่ยความพิเศษของมันคือความคงทน
คงทนถาวรแล้วก็
อืม
มีพื้นผิว ที่เราอารมณ์เราได้
อ๋อคือมันมีมิติมันมีมิติอืม
อย่างปกติใช่ค่ะปกติถ้าเราเราคุ้นกับงานสีน้ำเนี่ย สีน้ำมันก็จะเป็นแค่แบนๆเฉยๆแต่งานสีน้ำมันมันบางรูปเนี่ยเนื้อสีปูดออกมาจาก
จะแบนๆ อืม อืมอันนี้เป็นความตั้งใจของศิลปินที่อยากจะให้สื่อมาแบบนั้น
จากตัวพื้นผิวเลย ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่ะผมถามคุณน้ำแล้วกันครับว่าถ้าเรามีเวลาน้อยเข้าไปที่หอศิลป์แห่งนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าผมจะต้องไปถ่ายภาพรูปที่ผมไม่ควรพลาดและควรจะเซลฟี่กับมันคือภาพอะไรครับ
โอ้มีเอ่อหลักๆด้วยกันประมาณห้าชิ้น
อ่าครับอ่าฮะต้องถ่ายครบนะฮะเดี๋ยวมีรางวัล
ค่ะค่ะ <laughs> ห้าชิ้นค่ะ อย่างชิ้นแรกเลยเนี่ยเราเข้าไปปุ๊บมันจะจะเห็นว่ามันเป็นภาพใหญ่ค่ะ ชื่อว่าทะเลเดนมาร์ก
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดทุกท่านที่เข้าไปจะต้องสะดุดตา
คุณจะต้องไปสะดุดตากับภาพนี้
ใช่ค่ะ
ทะเลเดนมาร์ก
ค่ะ เพราะว่าภาพมีขนาดใหญ่
มา อืม
เป็นพิเศษ แล้วก็ใช้สีเยอะเป็นพิเศษ
อืม อืมครับ
เป็นงานที่พ่อวาดแล้วใช้สีราคาของสีเฉยๆนะคะเกินแสน
ครับ แค่สีอย่างเดียว
แค่สีอย่างเดียว
ราคาเกินแสนทะเลเดนมาร์ก
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห
คือแค่ดูงานชิ้นนี้ก็คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วนะฮะอ้าวนี่ภาพที่หนึ่งฮะอ้าวภาพที่สองครับ
ค่ะ ค่ะ ภาพที่สองก็คือภาพ เมื่อสักครู่ที่ถ่ายออกไปนะคะ
ครับอืม
ก็คือภาพพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกรกิริยาค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นงานชิ้นเอก
อื ม ครับอืม
ค่ะ แล้วก็ชิ้นที่สาม
อันที่สาม
ชิ้นที่สามก็คืองานชื่อว่าสมาธิ
ครับ
ค่ะ จะเป็นรูป ถ้าเกิดเรามองที่เนื้อหาของงานเนี่ยจะเห็นเป็นรูปองค์มังกร ค่ะ
เป็นโอ่งมังกรโอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ภาพนี้มีภาพนี้เอง
้ อ้าวนี่ภาพปรากฏมาพอดีเนี่ย
เป็นภาพที่นักสะสมอยากได้มาก
โอ้ ใครก็อยากได้ครับ
ใช่ เพราะว่าภาพนี้เวลาดูแล้วสวยงาม
นี่ผมเห็นจากหน้าจอเนี่ยนะฮะผมมีความรู้สึกว่ามันมีความลึก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ มันมีอารมณ์ความสดใสด้วยอืมอืม
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้นี่ต้องไปถ่ายได้นะนี่โอ่งมังกรนะฮะ
องค์กรค่ะ
อ่าต่อไปครับภาพอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผ่านไปสามแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็ชิ้นที่สี่ก็คือ ชื่อว่าธรรมอธรรม
ธรรมอธรรมอ่าธรรมะความดีความไม่ดีเนี่ยนะฮะเออ
ธรรมะกับอธรรม ค่ะ ใช่ค่ะเป็นภาพที่พ่อเนี่ยใช้เวลานานที่สุดเลยในชีวิตของพ่อวาดรูปนี้ก็คือระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม
อืม หนึ่งปี
ไม่มีวันหยุดราชการ
ไม่หยุดเลยนะครับมาแล้วครับนี่ครับเป็นแนวยาวพาราโนมาแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาธรรมอธรรม
เนื้อหาเรื่องราวจะอัดแน่นมากสำหรับภาพชิ้นนี้
โอ้โหปีหนึ่งสำหรับนะครับอาจารย์ประเทืองที่เขียนภาพนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห นะครับอ้าวคุณผู้ชมครับไปแล้วก็เซลฟี่มาให้ได้ครบห้ารูปนะฮะ
ค่ะ
อย่าได้พลาดทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ผูกพันกับคุณพ่อนะครับได้รับทานถ่ายทอดวิทยายุทธ์อะไรจากคุณพ่อมาบ้างไหมครับในเรื่องของเทคนิคต่างๆ
ค่ะ ปกติพ่อไม่สอนศิลปะ ไม่สอนลูกเลย
เอาทำไมเป็นเช่นนั้น
<laughs> ตอนเด็กๆเรานางเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงไม่สอนแต่เราก็
งอนไหมงอนคุณพ่อไหมว่าทำไมคุณพ่อไม่สอนเราเลย
แต่ ไม่ไม่เคยรู้สึกค่ะ เพราะว่าพ่อจะใช้วิธีว่า เราไปวาดรูปด้วยกัน
ท่านเคยมาติไหมโอ้น้ำเผาว่าภาพนี้ยังไม่ดีเติมเติมนี้หน่อยนี้หน่อยท่านติไหม
ไม่ติค่ะ แต่พ่อให้กำลังใจ พอวาดออกมาแล้ว
โอ้
สวยลูกน้ำทำต่อไป ทำต่อไปเรื่อยๆ
คำพูดนี้เอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สร้างผลงานของคุณน้ำพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นี่ภาพนี้เป็นภาพอะไรฮะ
นี่เป็นภาพตอนที่พ่อไปอยู่ที่เกาะมุกค่ะ
โอ้โห
แล้วก็วาดชุดทะเล ชุดเกาะมุกค่ะ
โอ้โห
งานชุดนี้นี่ไม่เหลืออยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว
หมด
เพราะว่าสีสันสวยงามมากใช่
หมดถูกจับจองไปหมด
ใช่ค่ะ
โอ้อาคุณพ่อบอกว่าดีแล้ววาดต่อไปเรื่อยๆเราก็มีกำลังใจไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมเทคนิคไม่มีเลยครับเก็บจากคุณพ่อมา
การวิธีการเทคนิควิธีการไม่ได้ไม่ได้สอน แต่ว่าให้มองให้มองจากธรรมชาติ ให้มองจากของจริง ด้วยตัวเราเองว่าพ่อบอกว่าเวลาที่เราวาดรูปเนี่ยเราต้องมีความช่างสังเกต
อืม อืม
เวลาที่เราเห็นทุ่งนา
อืม
เราอย่าเห็นแค่ทุ่งนา
อืม
ถ้าเราเห็นแค่ทุ่งนาธรรมดา นั่นคือสายตาคนทั่วไปที่ไม่ได้ทำงานศิลปะ
ครับ ภาพนี้ไปวาดที่จริงเลย
อันนี้ที่พ่อไปวาดที่ที่อเมริกาค่ะ
โอ้โห
จากสถานที่จริง
จากสถานที่จริงเลยนะ
เนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะว่าพ่อเนี่ยจะทำงานโดยที่ได้ธรรมชาติมาเป็นแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นพ่อจะสอนวิธีการมองให้เราว่าให้เราได้ได้มองจากของจริง
อืม โอ้
ให้มองสีที่คนมองไม่เห็น แต่เราต้องเห็น เพราะว่านั่นจะทำให้เรามีความพิเศษเหนือคนอื่น
อืม ความพิเศษคือการมองในสิ่งที่คนไม่เห็นแต่เรามองเห็นและภาพนั้นจะเกิดความพิเศษขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห แค่คิดยังยากเลยครับ <laughs> คุณพ่อถ่ายทอดออกมาได้อย่างไรเนี่ยโอ้ยคุณพ่อเนี่ยอารมณ์ฟินมากเลยนะฮะภาพเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะอยู่กับทะเลเนี่ยนะฮะ
ค่ะเพราะพ่อจะอยู่กับธรรมชาติตลอดค่ะ
โอ้ ครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ประเทืองปัจจุบันนี้นะครับก็นะอายุแปดสิบกว่าแล้วนะครับคุณพ่อได้พูดไหมครับว่าจะยังสร้างงานศิลปะต่อไปไหมหรือจะให้เราสืบทอดเจตนารมณ์อย่างไรครับ
ค่ะสำหรับพ่อเองพ่อเหมือนกับคนที่เกิดมาเป็นศิลปิน
อืม
เพราะฉะนั้นลมหายใจเข้าออกเขาคือการวาดภาพ ถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยพ่อจะไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างในอดีต
อืม
เพราะว่ามีปัญหาจากเรื่องของเส้นเลือดในสมองมันตีบ
อืม
ทำให้การความทรงจำหรือว่าวิธีการในการวาดภาพเนี่ยมันหายไป
อืม
แต่พ่อก็ยังวาดรูปที่เป็นลักษณะของ มีลักษณะของเฉพาะตัวที่พ่ออาจจะเคยสร้างมา แล้วก็เขียนเนี่ยทุกๆวันจะต้องเขียนเป็นงานวาดเส้นชิ้นเล็กๆค่ะทั้งวันประมาณสัก
อืม โอ้จะจะ
เอ สาม ขนาดเอสาม
ขนาดเอ สาม ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับก็ยังคงจะใช้ในการที่มือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
สมองคิดในการวาดรูปอยู่นะฮะ
พ่อเนี่ยคิดว่าการที่พ่อยังทำงานศิลปะได้นั่นคือการที่ทำให้ตัวเขามีคุณค่า
อืม
ค่ะแล้วก็มีกำลังใจที่จะ
อืม
อยากที่จะลืมตาตื่นในวันต่อๆไป
โอ้โหนี่ความสุขจริงๆนะครับเรียกว่าอยู่ในทุกอนูของร่างกายเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
คุณลูกเป็นแบบนี้ไหมครับ
โอ้ได้ได้สัก ขอได้สักเสี้ยวของพ่อก็จะถือว่าเป็นบุญเลย
ก็โอ้ได้เซี่ยวสักคุณพ่อเดียวนะ
เพราะพ่อนี่ขยันที่สุดเลยค่ะค่ะ
เอาแต่แต่แต่พี่ดูนะเอ้าผมไม่ได้พูดเล่นนะดูแววตาจากรูปคุณพ่อที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
กับแววตาคุณน้ำขนาดนี้แววตาเดียวกันเลย
ค่ะ
แววตาแห่งความสุขและมีความมุ่งมั่นแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะผมเชื่อว่าคุณน้ำว่าเป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืมมีแฟนคลับหลายคนครับระลึกถึงนะครับคิดถึงอาจารย์ประเทืองเอมเจริญไปเยี่ยมเยียนได้ที่ไหนผลงานจะไปติดตามที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับแฟนๆนะคะก็สามารถไปชมผลงานได้ที่หอศิลป์เอมเจริญเพราะว่างานของพ่อเนี่ยจะเก็บรวบรวมเอาไว้ที่นั่นทั้งหมดแล้วก็เราจะเปลี่ยนงานทุกๆหกเดือนโดยที่เรายังคงงานที่เป็นชิ้นที่เป็น
อืม
ชิ้นเอกๆเนี่ยเอาไว้แต่ว่าสำหรับผู้ที่เคยเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนงานเรื่อยๆเพื่อที่เมื่อกลับมาเมื่อมาแล้วก็อยากจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมซึ่งหลายคนเนี่ยกลับไปแน่ผมดูแล้วนะฮะ
ค่ะแล้วก็สำหรับเดือนกันยา
อืม ครับ
ปลายปีนี้นะคะ
อืม
ก็จะมีนิทรรศการซึ่งที่หอศิลป์กรุงเทพ
หอศิลป์กรุงเทพอันนี้มาจากกรุงเทพนะฮะอ่า
จะจัด ใช่ค่ะจะจัดแล้วก็จะรวมงานของทั้งหมดของชีวิตของพ่อเนี่ย
อืม
มาจัดแสดงแล้วพ่อก็จะไปร่วมในพิธีเปิดงาน
โอ้โห
ค่ะใครที่เป็นแฟนๆก็สามารถไปพบกันได้วันนั้นใช่ค่ะ
อาจารย์ประเทืองมาได้นะฮะอ้าว เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าหอศิลป์เอมเจริญตั้งอยู่ส่วนไหนของจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะอยู่ที่อำเภอท่าม่วง
ไปยากไหม
อ่าวิแต่เดี๋ยวนี้ไปง่ายเพราะว่าเราแค่พิมพ์เข้าไปใน
เหรอฮะ
จี พี เอส นะคะแล้วก็
อ่าหลงเลยไหมฮะ
ยังไม่มีใครถึงขั้นหลงลงลงทะเลสาบหรือว่าลงถนนเล็กๆอะไร
<laughs> เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยไว้ใจ
ยังไม่มี
จี พี เอส นะฮะจะจะให้ยูเทิร์นอยู่เรื่อยนะครับเอาเรียกว่าไปถามใครแถวนั้นท่าม่วง
<laughs> ค่ะ ใช่
รู้จักหอศิลป์นี้แน่นอนอืม
ค่ะหรือไม่ก็เราจะมีเราจะอยู่ในเทศบาลตำบลสำรองค่ะก็จะมีป้ายอยู่
อ่า เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อืมอ่านะครับทุกวันไหม
เรานี่พิเศษกว่าคนอื่นเขาเพราะเราเพราะเราเป็นศิลปินไงเราเลือกเปิดตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
พิเศษยังไงฮะ ครับ ศิลปินก็เลือกเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เว้นอังคาร
ใช่ เว้นอังคารกับพุธ
เพราะว่า
ค่ะเพราะว่าสองวันนี้เป็นวันที่น้ำจะต้องพาพ่อกับแม่ไปหาหมอ
โอ้ดูแลตอบแทนนะครับคุณพ่อคุณแม่โอ้โหนะครับฟังคุณน้ำเล่าเรื่องราวนะครับของการวาดรูปเรื่องของศิลปะนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าปัจจุบันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับนะฮะก็สนใจอยากจะยังไงดีล่ะจะปั้นรูปนะครับจะส่งเสริมเรื่องงานศิลปะก็เห็นเด็กๆเนี่ยก็ชอบวาด
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนเด็กเนี่ยเด็กทุกคนก็อยากได้สีอยากได้กระดาษคุณน้ำมีคำแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่ยุคปัจจุบันยังไงว่าถ้าลูกสนใจงานศิลปะเขาควรจะเริ่มต้นตรงไหนอย่างไรและคุณพ่อคุณแม่ควรจะทำยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะน้ำคิดว่าอย่างตัวน้ำเองเนี่ยน้ำได้รับการถ่ายทอดโดยที่ไม่เกิดไม่ไม่มีการบังคับ
ต้องไม่บังคับอืมอืม
ใช่ คือเริ่มจากเขาชอบก่อน
อืม
แล้วเราไม่ต้องไปบังคับว่าเขาจะเขียนออกมาสวยหรือเปล่าเพราะว่าเด็กๆเขียนรูปสวยทุกคน
อ๋อ อืม
ค่ะ แต่ว่า
มันอยู่ที่จินตนาการเขาใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าการเรียนที่เยอะเกินไปเนี่ยหมายถึงว่าเราไปป้อนเทคนิควิธีการเยอะเกินไปเขาถูกจำกัด
โอ้
ทำให้แทนที่เขาจะเปิดจินตนาการได้
เขาต้องอิสระ
ใช่ค่ะความอิสระนี่สำคัญมากที่เขาจะ
อืม อืม
ความรู้สึกว่าเขาจะสามารถที่อยากจะเขียนอะไรก็ได้โดยที่เราไม่ไป วัดค่าว่า เขียนอะไรก็ไม่รู้ดูไม่สวยงามเลย
พูดอย่างนั้นไม่ได้เลย
ใช่ค่ะต้องให้ต้อง
อืม
ถึงเราจะเห็นว่ามันดูไม่ออกเลยเนี่ยแต่เราต้องส่งเสริมให้กำลังใจ
อืม อืม
แล้วพอศักยภาพเขาเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มตามวัยของเขาเองค่ะ
อ๋อมันมาตามวัยนะครับนะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเผื่อว่าอยากที่จะให้ลูกเนี่ยเก่งศิลปะอันนั้นก็
อืม
เพิ่มเติมได้
ครับอืมคุณน้ำครับศิลปะได้พัฒนาอะไรกับเด็กตัวเล็กๆจนถึงปัจจุบันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับการพัฒนาเนี่ย เด็กคือตามจริงแล้ว ควรที่จะได้รับตั้งแต่ที่เขายังอยู่ในท้องด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอฮะเออ
ใช่ค่ะคือถ้าคุณแม่เนี่ยได้ฟังเพลงดีๆได้ดูงานศิลปะดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกเนี่ย เหมือนกับสร้างค่อยๆสร้างก่อนตั้งแต่แม่ใช่ไหมคะแล้วพอเขาเกิดมาให้เขาได้มีโอกาสได้ดูงานศิลปะเขาไม่เข้าใจหรอกค่ะว่างานศิลปะสะท้อนอะไรหรือว่าเขาจะได้อะไรจากการดูงานศิลปะแต่เขาจะ
อืมอืมอืม นะครับ อืมอืม อืม อืม
ค่อยๆซึมซับแล้วก็เขาจะได้เรื่องของอารมณ์
อืม อืม
คือถ้าเผื่อว่าเขาสนใจที่จะวาดรูปนะคะเด็กๆที่วาดรูปเด็กๆที่ชอบงานศิลปะเนี่ยจะใจเย็น
อืมใจเย็นแน่นอนมีสมาธิใจเย็นทุกนานขึ้นอ่า
ค่ะจะมีสมาธิ ใช่ค่ะและ ใช่ค่ะหลายๆท่าน เด็กอาจจะ รู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น
ครับอืม
ค่ะ ถ้าวาดรูปช่วยได้
โอ้โหขอบคุณมากครับคุณน้ำครับที่ให้ข้อคิดดีๆกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะท้ายที่สุดนี้ครับมีเวลาเหลือนิดหน่อยฝากเชิญชวนคนไปเที่ยวเยอะๆฝากเชิญชวนแฟนคลับที่คิดถึงคุณพ่อเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับแฟนๆนะคะที่ยังชื่นชอบแล้วก็เป็น ศรัทธาในตัวพ่อนะคะงานของคุณพ่อเนี่ยยังติดตั้งอยู่ที่หอศิลป์เอมเจริญแล้วก็ งานไม่มีเนื้อหาที่รุนแรงสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยคนท้องดูได้เด็กดูได้แล้วก็เรามีงานที่เลือกมาว่า มีความสวยงามอย่างงานของอย่างแม่น้ำเองก็วาดรูปด้วยก็จะ ถ่ายทอดเห็นถึงความงามของธรรมชาติเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นก็หอศิลป์เอมเจริญเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็สามารถเข้าไปชมได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณน้ำครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆของคุณพ่ออาจารย์ประเทืองนะครับเอมเจริญศิลปินอาวุโสครับคุณผู้ชมครับผู้เป็นต้นแบบแห่งการต่อสู้และพัฒนาตนเองสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเพื่อสร้างความสุขตัวเองแล้วก็ยังถ่ายทอดให้ผู้เสพศิลปะต่อได้มีความสุขเช่นเดียวกันไปชมกันเยอะๆครับที่หอศิลป์เอมเจริญจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับรายการรักเมืองไทยวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ